ปลูกไหมคุณมีเกียรติมองยังไงบ้างฮะ
อืมตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าถ้าเอ่อก่อนหน้าที่จะปลดล็อกเนี่ยถ้าเราทราบข่าวเนี่ยการเข้าจับกุมบ้างการอ่าล่อซื้อบ้างอะไรบ้างเนี่ยราคามันก็จะอยู่หกร้อยถึงแปดร้อยบาทต่อกิโลกรัมอันนี้คือก่อนหน้าจะมีการปลดล็อกแต่หลังจากนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าพอปลดล็อกปุ๊บตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยหนึ่งเริ่มปลูกสองใบมันก็เริ่มออกราคาเนี่ยผมคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่กิโลกรัมละไม่ต่ำนะครับไม่ต่ำจากสองร้อยถึงสามร้อยบาทอันนี้เป็นราคาที่ที่ยืนพื้นแน่นอนครับอันนี้ผมมองแบบราคาแบบแบบต่ำเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วเฉลี่ยเนี่ยก็คืออ่า ใบหนึ่งเนี่ยอ่าหนึ่งกิโลเนี่ย ประมาณประมาณแปดร้อยใบต่อหนึ่งกิโลกรัมก็หนึ่งใบเนี่ยมูลค่าถ้าเป็นตีราคาณตอนนี้เนี่ยแปดร้อยบาทต่อกิโลกรัมเนี่ยมันก็จะตกประมาณเกือบหนึ่งบาทต่อหนึ่งใบ
อืมโหเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะฮะ
อ่าครับผม ครับ
ขออภัยเวลาหมดก่อนจริงๆฮะเดี๋ยวมีโอกาสคุยกันใหม่นะคุณมีเกียรติฮะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณโมนายครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ